ทักทายกันยามแลงๆพี่น้อง บักอึ ที่แรกมันหน่วยบักใหญ่นึง มันเหี่ยว เหี่ยวฟ้าไปเบิดพี่น้อง นัดจานมันเสีย ก็เลยว่าสินึ่งกับแจ่วไปสั่นละเนาะครับเนาะ นี่ส่วนนี้มันบุ๋มลงไปไหมมันเหี่ยวเหี่ยวลงไปปกติบักอึมันต้องเต็งตึงเนาะ ก็เลยย่านมันเสียน่าจะเป็นบักอึเหนียวละเบิ่งตะปุ่มตะปำมันสิเป็นตาเหนียวดีแท้ลองนึ่งเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามันจะแซ่บบ่ อ่ะลองดูนะครับ อืม ปอกออกมาแล้วพี่น้อง แซ่บอยู่ แต่หังยังกินได้ แต่บ่น้อยคือกันเด้ครับเนาะ นึ่งกับแจ่วเท่านั้นตัว อ่ะ ที่แรกนัดว่าสิใส่อีกชั้นหนึ่ง ข้างเทิง เป็นเห็ดข้างล่างเป็นบักอึ แต่คิดไปคิดว่าย่านน้ำเห็ด ย่อยลงใส่บักอึมันสิบ่แซ่บมันสิอีกอย่างหนึ่ง บักอึมันหวานมันเนาะเห็ดมันก็เป็นน้ำอีกอย่างใดคนละกินเลยก็เลยว่าเอาเอาหนึ่งคนละเทื่อเอาพี่น้อง หนึ่งเห็ดแต่บ่แม่นหนึ่งบักอึมื้อนี้เห็ดไว้อีกสเต็ปหนึ่งนะครับเนาะหนึ่งสองเทื่อเอา หนึ่งออกมาแล้วพี่น้องหอมห่วยๆอยู่ เอาไว้จัดกับเจียวนะครับ บ่น่าจะเหนียวแต่สีสันเป็นตาแซ่บอยู่ หนึ่งบักอึ นึ่งเห็ดนะ เห็ดนางฟ้าพี่น้องหนึ่งกับเจียวนี่ก็หนึ่งกับเจียวอีกคือกันเนาะครับเนาะ นี่ก็สิหากินง่ายอยู่ดอกครับเนาะ พวกเห็ดพวกผลไม้หน้าฝนเนาะมันออกหลายหลาย อ่ะนี่ก็ถือได้นี่ซื้อมา ยี่สิบห้าบาทได้ ได้หลายอยู่นี่ อ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตำแจ่วบะเขือเล่นใส่ปลาแดกโตจ้ำพี่น้อง กินกับหนึ่งปลาสันเด หนึ่งปลาแอมหอมห่วยห่วยอยู่พี่น้องโอ้ย ครับตำแจ่ว กับลักกี้พริกแจ่วบะเขือเล่น อยากแกะถามสเต็ป เอาว่าจำเป็นเนาะเออเบิ่งปลา อืม หอมห่วยห่วยอยู่พี่น้อง และแล้วในที่สุด กับข้าวแลงนัดมื้อนี้ หนึ่งปลานิลเคลือบสมุนไพรนะ <laughs> ตำแจ่วบักเขือเล่นปลาแดกตูจักหน่อย แล้วก็บักอึที่นัดนำไว้เนาะครับเนาะเกี่ยวกับนำลองว่า เออ ว่ามันสิใส่ได้บ่ใส่ได้ครับผมหนึ่งออกมาได้คือกันเนาะครับเนาะเพียงแค่ว่าเนื้อจะเหี่ยวๆแล้วก็มีเห็ดนางฟ้าจักหน่อยเนาะครับเนาะโอ้ย หนึ่งปลา ตำเจียวหนึ่งเห็ดหนึ่งบักอึเนื้อใส่แรง มา แซ่บๆครับ